เอ้ยไม่ดังพี่เสียงออกมานะขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว โอ้โห สวัสดีค่ะ ขออนุญาตยืนใกล้ๆขออนุญาตยืนข้างพี่ซีได้ไหมคะ ได้ วันนี้ขออนุญาตเรียกว่าพี่ซีละกัน ได้เลยค่ะ ขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ขอไมค์ให้กับพี่ซีของเราหน่อยค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ให้พี่ซีของเราค่ะ ได้กลับมาถึงแล้วขออนุญาตให้พี่ซีกล่าวทักทายค่ะด้อม Zunshine ของเราสักนิดนึงว่าเอ๊ะเป็นยังไงกันบ้างค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ขอบคุณมากที่มาอุดหนุนร้านผมนะครับ
ร้านผม
ก็ สวัสดีครับทุกคน สวัสดีจำโซนทันทายหรือทุกคนนะครับผม มีคนไปดู sound check ของดูด้วยใช่ไหมตอนเช้า วิ่งมาทันด้วยขอบคุณมากนะครับผมทุกคนที่มานะครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะอยากจะถามพี่ซีนิดนึงว่ารู้สึกยังไงบ้างวันนี้ แน่นอนว่าพี่ซีเนี่ยก็ได้สละเวลาเนาะมาร่วมกันฉลองเปิดสาขาใหม่ตัดริบบิ้นกับเรานะวันนี้ด้วยอยากให้พี่ซีแบบอธิบายความรู้สึกกันนิดนึงค่ะ
โหรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติเราช็อปที่วัตสันอยู่แล้วครับผมแบบช็อปเยอะเพิ่งช็อปไปด้วย
อ๋อ น่ารักมากๆเลย
ใช่ช็อปหลายอย่างมากเราชอบโปรโมชั่นหนึ่งมาก
ใช่ค่ะ
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแล้วคิดในใจเขาได้กำไรจากตรงไหนวะ
อุ้ย
แต่คิดในใจอีกทีว่าเออเราคุ้ม
ใช่
เลยช็อป
เราคุ้มเนาะเราก็เลยต้องช็อปนะแล้วปกติแอบถามได้ไหมคะเมื่อสักครู่นี้เห็นเกริ่นมาแล้วว่าชอบโปร1แถม1แล้วมีโปรอื่นๆอีกไหมที่แบบพี่ซีชื่นชอบในร้านวัตสัน
มันเยอะมากเลยอ่ะแต่คุ้มที่สุดคือหนึ่งแถมหนึ่งครับผม
ทุกคนเป็นไงคะชอบเหมือนกันไหม
เชื่อว่าทุกคนช็อปประจำอยู่แล้ว
ชอบประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เพราะว่าซื้อหลายอย่างพวกสกินแคร์ของผมใช่ไหมครับ ใช่มีเยอะด้วย
อุ้ย
สุดยอดนะ
ไหนๆก็ไหนๆเราพูดมาขนาดนี้อยากจะให้พี่ซีแบบเกริ่นสักนิดนึงเอ๊ะสินค้าอะไรนะเมื่อสักครู่นี้ที่พี่ซีพูดไป
โอ้ยจริงๆมีหลายอย่างครับพวกครีมอาบน้ำก็มีแต่ล่าสุด ให้ผมจริงเหรอฮะ
บอกได้ไหมคะบอกได้ไหมคะอยากรู้แล้วเดินแอบกระซิบนิดนึงก็ได้ tie-in tie-in
ซื้อ cotton bud ไง
ทุกคนค่ะอย่าลืมนะอะไรนะซื้อเลยนะ
cotton bud ครับผม
อันแน่1แถม1ด้วยเนาะ1แถม1นะคะ <laughs> 1 แถม 1
ตลกดีเหมือนกันนะบอกว่าซื้อ cotton bud ครับผมมีหลายอย่าง
นะคะก็เนาะเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าภายในร้านของเราค่ะแน่นอนว่าวันนี้ที่พี่ซีเดินทางมามีช็อปด้วยนะวันนี้อย่าลืมช็อปด้วยนะคะ
โอ้ยช็อปประจำแน่นอนครับผม
อันแน่ น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ต้องขออนุญาตสอบถามอีกสักนิดนึงว่าวันนี้นะคะในสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะให้พี่ซีเนี่ยฝากผลงานสักนิดนึงว่ามีผลงานอะไรบ้างให้กับ Zunshine ของเราได้ติดตาม เรียนเชิญเลยค่ะ
ครับ วันนี้เลยครับเพลงผมครับเพิ่งออก
เพลงอะไรคะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
อ๋อไม่ใช่เพลงผมไม่ใช่เพลงผม อะไรนะ
ของพี่ซีเหรอ อุ้ย
เพลงผมรอปีหน้าทุกคนฝากด้วยครับผม
จริงเหรอคะ
ฝาก Sunshine ทุกคนนะครับปีหน้าได้ฟังแน่นอนครับผมตอนนี้กำลังเลือกอยู่เพราะว่ามีเพลงหลายอย่างที่ อยากเอาเพลงนั้นมาเป็นเพลงแรกแต่เรารู้สึกว่าเราอยากไว้เพลงที่สองเพลงที่สาม
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งอยากให้ทุกคนฟังมากเพราะมันเพราะมาก
เหรอคะ
ใช่ครับผมแล้วก็
อุ้ย
Survivor เริ่มเปิดกล้องแล้วครับผมตอนนี้ครับผมใช่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกท่านด้วยนะครับผม
ได้เลยค่ะฝากทุกท่านด้วยนะ
สนุกมาก
โอเคไหมคะโอเคไหมคะ
และที่สำคัญนะครับผมก็สุดรักขโมยใจครับเพิ่งจบไปครับผมแล้วก็เพลง
ค่ะ
OST คนดีน่ารักจังนะครับผม
โอ้ย
ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ร่วมโหวตนะครับผมให้ได้ T-Pop นะครับมา3 week นะครับสุดยอดมาก
ค่ะสุดยอดมากเลย
แอบดูอยู่เสมอนะครับในทวิตเตอร์นะครับผม
น่ารักมากๆค่ะแน่นอนว่าตอนนี้สุดท้ายนี้นะคะยืนใกล้กับพี่ซีขนาดนี้คือออร่าพุ่งมากถูกต้องไหมคะทุกคนคะ อยากแอบถามพี่ซีนิดนึงใช่ออร่าพุ่งมาตั้งแต่แบบเดินออกจากประตูเลยอะ
จริงเหรอ พุ่งไปไหนอะฮะ พุ่งไปไหน
ฮะพุ่งมาตรงนี้แหละพุ่งมาหาซันชายนะพุ่งไปแล้วนะได้ไหม
พุ่งไปข้างหน้าได้ไหม พุ่งไปแรงนะรับทันปะ อาจจะเจ็บนะพุ่งไปแรง
อย่าไป guideline เขาแบบนั้นค่ะเดี๋ยวเขาจะแบบตั้งการรับนะคะแต่แน่นอนอยากแอบถามนิดนึงค่ะว่าออร่าขนาดนี้คุณซีมีแบบใช้ผลิตภัณฑ์อะไรไหมคะแนะนำหน่อยแนะนำกับซันชายของเราสักนิดนึงค่ะ
จริงๆก็อยากจะบอกทุกครั้งครับ basic เราก็ควรแบบว่านอนพักผ่อนให้เพียงพอ
ค่ะ
ดื่มน้ำแล้วก็รักษาสุขภาพจิตใจนะครับผมก็เราต้องแบบว่าคิดบวกเบ่งบานมาจากข้างใน
โอ้ ย ค่ะ
ใช่เราก็จะมีความสุขเราก็จะ happy
ว้า
อันนี้ได้จากข้างในแต่ใครไม่มีเวลาเราก็มีตัวช่วยครับเราก็มีใช้
ว
skincare หลายอย่างครับผม
ค่ะ
ที่แบบว่าช่วยบางทีก็มาสก์หน้าครับผมวันไหนที่มาสก์หน้ามาสก์ตัวที่แบบว่าไม่ต้องล้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้ใช้ดีค่ะแนะนำเลยนะคะทุกท่านสามารถไปซื้อตามพี่ซีได้เนาะแน่นอนว่าออร่าขนาดนี้อยากถ่ายภาพร่วมกันไหมคะ อยากนะคะอ่ะเอาล่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณพี่ซีมากๆเลยนะคะที่แบบมาร่วมการฉลองเปิดสาขาใหม่อยากให้พี่ซีค่ะก่อนจะไปในรอบนี้กล่าวคำแบบเล็กๆน้อยๆให้กับทีมงานด้านในสักนิดนึงได้ไหมคะเขาจะได้แบบประทับใจด้วยวันนี้
ตอนที่ผมเดินมาที่ร้าน
ใช่ค่ะ
โอ้โหสีแบบว่าเหมือนเป็นผู้บริหารมาก เดินมานึกว่าเจ้าของวัตสันแต่ไม่ใช่
หนูบอกแล้วว่าวันนี้ costume คือเอาไปเลยยืนหนึ่งนะคะไม่ว่าจะเป็นทั้งหน้าผมชุดก็คือเลิศไปเลย
มีแฟรนไชส์เพิ่มไหมฮะ อะไรนะ Oh my gosh ครับผมก็อยากให้ทุกคนมาช้อปปิ้งครับผมเพราะว่าวัตสันมีโปรโมชั่นมากมายครับผมแล้วก็คุ้มแน่นอนนะครับมีหลายโปรโมชั่นมากมายแล้วก็มี
ค่ะ
product หลาย product ด้วยให้ลองเลือกใช้นะครับผมอะไรก็มาช็อปได้สถานีก็เพิ่ง
ค่ะ
renovate ใหม่มาด้วยครับผมจริงๆมีสาขาแบบทั่วประเทศใกล้บ้านคุณนะครับสามารถมาช้อปปิ้งได้เลยนะครับผม
ใช่ ใช่ค่ะ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ซีหน่อยค่ะ วันนี้น่ารักมากนะคะวันนี้พูดเยอะไหมคะทุกท่านคะ ไม่เยอะหรอ เอาอีกเหรออุ้ย
พูด พูดไปเยอะเหรอ
พูดไม่เยอะแต่ว่ารักหมดใจใช่ไหมคะ
เออ เนี่ย มองกันจริงๆก็ส่งยิ้มให้ตลอดนะเนี่ย
นี่ นะคะเอาล่ะนะคะวันนี้ก็ถือได้ว่านะคะพี่ซีของเราก็ได้มาพูดคุย enjoy กับทุกท่านนะคะอย่างมากเลย แต่ก่อนที่จะให้พี่ซีไปพักค่ะเดี๋ยวให้พี่ซีนะคะได้ทักทายแล้วก็ถ่ายภาพร่วมกันกับ Zunshine ของเราสักนิดนึงค่ะได้ไหมคะโอเคเดี๋ยวให้พี่ซีอยู่ตรงกลางตรงนี้ได้ไหมคะเรียนเชิญได้เลยค่ะ
ได้ ได้เลย อยู่ตรงกลางใจอยู่ที่ใจกลางนะ แต่ไม่มีความเจ็บปวดนะไม่มีความเจ็บปวดรอแค่นั้นพอ
ขออนุญาตนะคะขอเข้าไปเป็นน้องด้วยได้ไหมคะ ขออนุญาตเข้าไปเป็นน้องด้วยได้ไหมคะ
อ๋ออันนี้มีเอาไว้ให้ผมยืนใช่ไหม
โถ หล่อด้วยตลกอีกนะคะอย่างนี้จะไม่ให้ทุกคนรักได้ไงกันเนี่ยหล่อด้วยตลกด้วยทุกคนก็คือติดใจเลยทีนี้
อยู่ที่สูง ถือว่าผมเป็นคนตลกนะ
แต่ว่า
อ๋อ
หล่อด้วยค่ะหนูไปไม่ถูกเลยทีนี้ทำยังไงเร็ว
อันนี้เลนส์วายใช่ไหมพี่เก็บคน ใช่ หน้าคนข้างๆก็จะยาวๆหน่อยนะเพราะมันเป็นเลนส์วาย
โอเคทุกท่านคะเดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันนะคะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพพร้อมกันนะ เก็บหมดนะเรียนไว้เก็บหมดนะคะใครอยากได้ภาพสวยๆยิ้มหวานๆได้เลยยิ้มหวานๆได้เลยนะคะจะเอาเป็น mini heart ก็ได้จะเอาเป็นหัวใจรูปตัว C ก็ได้เอาแบบไหนก็ได้โอ้โห ทุกคนค่ะใกล้ขนาดนี้บอกเลยว่าใจจะวายนะคะไม่ใช่แค่ทุกคนอย่างเดียวที่ใจจะวายตอนนี้ดิฉันก็ใจจะวายค่ะนะคะโอ้โหพี่ซีของเราน่ารักมากๆเลยนะคะ ชี้ด้วยโอ้โห ตอนนี้นะคะหลายๆท่านก็คือ ฝั่งนี้ด้วยจะได้ไม่น้อยหน้ากันจะได้ไม่น้อยใจกันนะคะ ทุกท่านคะอย่าลืมนะเก็บภาพกันด้วยเก็บภาพกันด้วยนะคะขอมุมนูนด้วยอีกสักนิดนึงค่ะ